อ้าว ในที่สุด วันจากก็มาถึง วันนี้เป็นวันที่เราจะได้จากกันไปสู่ เคหสถานบ้านช่อง วัดวาอาราม ห้าวัน เรามาถึงตอนเย็นวันที่ยี่สิบเอ็ด เช้า วันที่ยี่สิบห้าเราจะจากกัน รวมแล้ว ห้าวันเนาะ ได้ห้าวัน ภายในห้าวัน เรา บอกกันว่า จะมาปฏิบัติธรรม สโลแกนคำที่ พวกเราให้ตัวเองว่า สันโดษภาวนา เราก็ได้มาทำหน้าที่ กันทุกคนด้วยการภาวนา วันนี้ <coughs> ให้ปัญหาผูกปัญหาให้ ว่า ใครเป็นคนสำคัญ คนสำคัญคือใคร เวลาที่สำคัญคือเวลาไหน สิ่งที่จะต้องรีบทำให้เร็วที่เร็วที่สุดคืออะไร ก่อนที่จะจากกันวันนี้ ขอเอานิทานเรื่องหนึ่งมาเล่าสู่ฟัง ย่อๆ ถ้ายาวคงเราคงจะไม่ได้กลับ คงไม่ทันเครื่องบิน มีพระราชาตนหนึ่ง พระราชาธรรมิกราช ชื่อธรรมิกราช ปกครองไพร่ฟ้าประชาชนด้วยความเป็นธรรม เมื่อพระราชามีธรรม พระสงฆ์นิกร ทั้งหลายก็พากันมีธรรม ธรรมชาติทั้งหลายก็กลายเป็นธรรม ฝนก็ตกถูกต้องตามฤดูกาล น้ำก็พอดีพอดีไม่ท่วม พอดีกับการทำนา พอดีกับการเป็นอยู่ อุดมสมบูรณ์ไผ่ฟ้าหน้าใส พร้อมเพียงมีแต่การให้กัน ไม่มีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น ก็เลยอยู่กันเป็นสุข เพราะอาศัยธรรมเราอาศัยธรรม ธรรมจึงให้ความสุข แก่ผู้แก่คนแก่ธรรมชาติ พระราชาก็คือคน แก่ไปแก่ไปเหมือนกันนั้นคือธรรมชาติ เมื่อรู้สึกว่าตัวเองแก่ เฒ่า แก่เฒ่าคือสัญญาณแห่งความที่จะจากโลกไปคือตาย ก็มีความลำเดีว่าจะทำยังไงน้อ ลูกเราก็มีหลายคน ใครน้อจะเป็นผู้ที่สืบ ทอดต่อไปโดยความเป็นธรรมจึงเรียกลูกมาหลายคนเนี่ย มาลูก พ่อจะผูกปัญหาให้สามข้อ ลูกทั้งหลายทุกคนจงไป ไปอะไร เอาปัญหานี้ไปถามคน ไปสองปี จึงกลับมา เรื่องถามเป็นเรื่องของเรา เรื่องตอบเป็นเรื่องของคน เขาจะตอบว่ายังไงเป็นเรื่องของเขา เรื่องของเราถามอย่างเดียวถามไปสองปี ลูกก็คงจะไม่เท่ากัน บางคนก็แค่นี้ โอ้ย บ่ไปละ เราไม่ไปหรอก บางคนก็ไปอยู่บ้างไปไม่กี่วันก็เลิก ไปไม่ถึงปีก็เลิก คนที่เคารพต่อคำของพ่อ พ่อบอกว่าให้ไปสองปี แล้วไปถามคน ก็มี ก็มี แต่คงจะมีไม่มาก คนจริงใจ คนเชื่อฟังพ่อแม่ เนาะ ถ้าคนนั้นเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ โอ้ พรรณนาไปอีกวันก็ไม่จบ มีคนหนึ่งเจ้าชายตนหนึ่ง ไป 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 ถ้าจะว่าไปไหนบ้างมันจะยาวอีก เอาไปสุดท้าย ใกล้ๆวันจะสุดท้าย วันหนึ่งมองไป เชิงเขาทรายทุ่ง ไปเห็นคนหนึ่งเขาเลี้ยงแกะอยู่ คนคนนี้ถูกสังคมประณามว่าเขาไม่รู้อะไรหรอก เขาเป็นคนเลี้ยงแกะเท่านั้นเอง หลายคนไม่ไปถามเขา หลายคนไม่ไปเสวนากับเขา เพราะมองเห็นเขาว่าเขาไม่มีอะไร เขาไม่รู้อะไร แต่เจ้าเจ้าชายยังมองเห็นคนนี้เป็นคน ว่าเราจะไปลองไปถามคนคนนี้ดูเขาจะตอบว่ายังไง เรามองเห็นคน เราก็เห็นแต่คนเราไม่รู้หรอกว่าเขาคิดอะไร ทุกวันนี้ก็คงเป็นลักษณะอย่างมันเหมือนกัน ก็เลยไปถามเขา เขาก็ตอบเหมือนเราคิดนี่แหละ บางอย่างเราคิดก็ไม่ผิดนะ คนนั้นมันก็รู้แต่เรื่องแกะของเขา แต่นั้นมันไม่รู้อะไร พอไปถามเขา เขาก็ตอบเหมือนอย่างเราว่าบางอย่าง คำที่ท่านถาม ข้าพเจ้าไม่รู้หรอก ข้าพเจ้ารู้สิ่งที่ข้าพเจ้ารู้ รู้กว่าคนอื่น คนอื่นไม่รู้เท่าข้าพเจ้าคือแกะ คือแกะที่ข้าพเจ้าเลี้ยง ตัวนี้มันลูกตัวไหน ตัวนี้มันเกิดปีไหน ตัวนี้มันมาอะไรอะไรนี่รู้ รู้กว่าคนอื่น แต่สิ่งที่ท่านถาม ข้าพเจ้าไม่รู้ แต่ข้าพเจ้ามีคำแนะนำ โอ้ คนเลี้ยงแกะจะมาแนะนำเจ้าชาย บังอาจ <laughs> บังอาจมาก แต่เจ้าชายเคารพ ในคำแนะนำแม้แต่คนเลี้ยงแกะ บอกคนเลี้ยงแกะว่า เราขอคำแนะนำจากท่าน ขอให้ท่านแนะนำเราด้วย อืม นี่คือความยิ่งใหญ่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าตั้งแต่ต้นคำพ่อคำแม่อะไรต่างๆ นู่น อยู่ไกลๆนู่น นู่น อยู่สูงๆนู่น มีพระฤาษีตนหนึ่ง ท่านอยู่นั่น ท่านจบไป พระฤาษีจะตอบท่าน นู่นอยู่ไกลๆนู่น นู่นอยู่สูงๆนู่น ถ้าคนได้ลายโอ้ยบ่ไปบ่ไปไม่ไป ทั้งสูงทั้งไกล แต่เจ้าชายนั้นคือหน้าที่นั้นคือสิ่งที่สำคัญ บางทีมันอาจจะไปง่ายๆ <laughs> ถึงเร็วๆอะไรหลายๆอย่างในความหมายก็ อ้าวจะตอบเลยพระฤาษีจะตอบ ตรงตัวความหมายของพวกเราไหมเราจะตอบว่ายังไง พื้นๆจริงๆที่มีความหมายลึก ใครสำคัญบุคคลสำคัญคือใคร เราทุกคนเป็นคนสำคัญเราเป็นคนสำคัญ เวลาสำคัญคือเวลาไหน เวลาเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเดี๋ยวนี้แหละเวลาปัจจุบันสำคัญ เมื่อพลังส่งมาจากสองสิ่งนี้สิ่งที่จะต้องรีบทำให้เร็วที่สุดคืออะไร เวลาความโลภความโกรธเกิดขึ้นโดยเฉพาะความโกรธเนี่ยเกิดขึ้นรีบเอาออกให้ไวๆ ความโกรธคือไฟ มันจะไหม้หัวเราไหม้หัวใจเราให้ใจเราเป็นทุกข์ให้ใจเราเดือดร้อน รีบเอาออกให้เร็วๆให้ไวๆเราจะได้อยู่สบาย อ๋อมันนิทานจบไป อินว่าพูดเรื่องความสำคัญใครเป็นคนสำคัญ งานนี้ใครเป็นคนสำคัญ งานนี้คนสำคัญคนหนึ่ง สองคนเอาให้ให้สองคน โยมตุก งานนี้เกิดขึ้นเพราะโยม ถ้าไม่มีโยมตุกงานนี้ไม่เกิดขึ้น พวกเราไม่ได้มารวมกันที่นี่ ถ้ามีแต่โยมทุกคนเดียวก็เกิดขึ้นไม่ได้อีกต้องมีหลวงพ่อสว่าง ถ้าไม่มีหลวงพ่อสว่างก็ไม่เกิดขึ้นอีกให้หลวงพ่อปู่มาหลวงปู่ก็ไม่มาถ้าหลวงพ่อสว่างไม่มา ถ้ามีแต่สองคนมีแต่โยมทุกข์กับหลวงพ่อสว่างมานั่งสองคนอยู่นี่คงจะไม่ถึงห้าวันคงโกยอ้าวกลับเป็นเสนานแล้ว เนาะ ฉะนั้นเราทุกคนมีความสำคัญด้วยกัน เน้นน้อยๆน่ารัก เป็นผู้สำคัญเอง ทุกคนโยมทุกคนทุกคนทุกคน เราเป็นคนสำคัญมารวมกัน ทำหน้าที่ ได้อะไรบ้าง ไม่ได้อะไรก็เอาคติ พระราชาไปใช้ ครูบาอาจารย์ให้เรา ญาติโยมทุกคนให้ครูบาอาจารย์ เออเณรน้อยให้ความรู้สึกเราให้ เออให้เรา เราเมตตาให้อะไรเราโอ้ยเห็นเณรน้อย คือเป็นตาหักแท้เณรน้อยเอ้ย น่ารัก จงรักษาความน่ารัก ของเราเอาไว้ดีๆเราจะเป็นคนดีในสังคม เราจะเป็นคนดีเพื่อบูชาคุณครูบาอาจารย์ เออ เราเป็นคนสำคัญ ดังนั้นวันนี้เราไม่รวมกันในที่สุด เราก็คงจะจากกันไปอีกเนาะกับเคหสถานบ้านช่อง เออท่านอาจารย์มหาโอ้อยากไปนั่งดูแม่น้ำแม่น้ำยมไหลวุ้มวุ้มไหลไปไหลไปวุ่นมันวุ่น เออดูให้มันสวยงามไม่ได้น่ากลัว อย่าไปกลัวมัน ลองดูให้น่าให้ดูให้สวยงาม ก็ขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บุญกุศลที่พวกเราทั้งหลายได้ทำ จงปกป้องคุ้มครองให้พวกเราทั้งหลายทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัย มีความสุขนำความเมตตาไปแผ่ไปต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายตัวเล็กตัวน้อยให้อยู่เย็นเป็นสุขกันทุกคนก็ขออนุโมทนา ขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกคน ขอบใจญาติโยมทั้งหลายเณรน้อยด้วย สาธุ